สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้ชมกับ Mazda 2 นะคะ ซึ่ง Mazda 2 คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2016 ค่ะ แต่ว่าได้แจ้งจดทะเบียนในปี 2017 นะคะ สุดประหยัดเลยค่ะทุกท่าน ราคาเงินสดอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะล้อแม็กสวยๆค่ะ พร้อมสำหรับการขับขี่ได้เลยนะคะ ภายในกว้างๆ คู่มืออยู่ครบนะคะ รถได้เดิมๆบางๆค่ะ สภาพสวยมากทั้งภายนอกและภายในนะคะ เป็นรถเก๋ง 5 ประตูค่ะ ภาษีพรบปี 67 ตัว top สุดในรุ่นค่ะ เล่มครบนะคะ ราคาคันนี้ 179,000 บาท สนใจดูรถทดลองขับหรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ รถจอดอยู่แถวลำลูกกาคลอง4นะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อคุยเจรจากับผู้ขายและนัดหมายไปชมรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพราะทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมกันนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับในวันนี้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ